ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดังบันเทิงค่ะ ยิปซีนิโคลัสวิวาห์หวานชื่นบรรยากาศอบอุ่นเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ชื่นมื่นยิปซีคีรติแต่งงานแล้วกับแฟนหนุ่มนิโคลัสฮอลบรรยากาศอบอุ่นเรียบง่ายเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุข นับเป็นวันที่น่ายินดีสุดๆสำหรับสาวยิปซีคีรติที่ล่าสุดได้ควงแฟนหนุ่มชาวต่างชาตินิโคลัสฮอลเข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 4 ปี โดยมีครอบครัวของทั้งคู่และคนสนิทมาร่วมเป็นสักขีพยาน โดยบรรยากาศในงานแต่งยิปซีคีรติและนิโคลัสเป็นไปอย่างเรียบง่าย อบอุ่น อบอวลไปด้วยความสุขและรอยยิ้มจากทั้งคู่บ่าวสาว และแขกที่มาร่วมงาน ขณะที่น้องสาวอย่างยิปซูอาริกันตา ก็โพสต์ IG Story ภาพบรรยากาศในงานกับรอยยิ้มแห่งความสุขของคุณพ่อคุณแม่
สบู่ขิงน้ำผึ้งสมุนไพรแท้ 100% สารสกัดจากธรรมชาติ ขิง กระชายขาว น้ำผึ้ง ช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวขาวกระจ่างใส กลิ่นหอมติดทนนาน ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งรับแจ้งเตือน เราจะพาท่านไปพบกับคนดังบันเทิงท่านใดรอติดตามชมคลิปต่อไปค่ะ